สวัสดีครับ พบกันใหม่อีกแล้วในช่วงกินแหลกแหวกแนวสไตล์เชฟวอลเตอร์ ที่ไปเมืองจีนมานี่เนี่ยจริง ๆ แล้วนี่เนี่ยมันจะมีอีกเมนูหนึ่งยังไม่ได้ปกเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลย นั่นก็คือว่าสตูปลาแหมปกตินี่เนี่ยนะ คนไทยนี่นึกถึงสตูก็ที่นึกถึงสตูหมูสตูวัว แต่นั้นเมนูวันนี้ที่มาฝากท่านผู้ชมนี่เราเรียกว่าสตูปลาก๋วยหยางคานินี่เอง เรามาดูส่วนผสมจะมีอะไรบ้างครับ ปูอัด Kani ปลากระพง กิมจิ กระเทียมฝน เห็ดหูหนูสด น้ำสต๊อก ขิงฝน หอมแดง พริกแห้ง เกลือ พริกไทยป่น แป้งมันสำปะหลัง น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด เหล้าจีน ผักชีฝรั่ง พอได้ที่ กระเทียมลงไปทั้งหมด กระเทียมฝน ขิงฝน หอมใหญ่ลงไปทั้งหมด เป็นเม็ดเลยนะครับ พริกแห้ง เห็ดหูหนูดำ หอมได้ที่กิมจิลงไป น้ำสต๊อกก็ควรลงแล้ว ในเวลานี้นะเราก็จะปรุงด้วยนะครับ ปรุงด้วย ซีอิ๊วขาว เกลือเล็กน้อย พริกป่น ความร้อนของพริกป่นกับความร้อนของขิงลงไปผสมก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะครับ ให้มันเดือดก่อน อันนี้เนี่ยปล่อยให้มันเดือดสักนิดนะครับ เพราะว่ารสชาติแต่ละอย่างอันนี้มันจะออกมานะฮะทั้งเปรี้ยวเค็มหวาน ตอนนี้นี่นะปั๊บเริ่มเดือดแล้วนี่นะสิ่งที่เราจะลงไปนี่ก็คือ น้ำตาลกรวดของเรา ผักชีเลื่อย ปูอัด Kani ปลากระพงลงไป โอ้ยปลาลงไปที Very good. เช่นเคยในท้ายรายการเนี่ยนี้ก็จะมีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าเผื่อต้องการตำราอาหารต่างๆนานาเพื่อสุขภาพทางนั้นเลย คิดไม่ออกทำไม่ถูก เชฟวอลเตอร์จัดให้กรุณาช่วยส่งซองเปล่านะครับ6คูณ9นิ้ว เขียนชื่อที่อยู่ตัวเองส่งไปที่ ที่อยู่ด้านข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมติดสแตมป์5บาทสำหรับทุกๆ1เล่มที่ท่านขอไว้ แล้วลูกทีมของเราจะจัดส่งให้กับท่านถึงหน้าครัวเลยนะครับ แล้วสำหรับท่านผู้ชมแน่ที่สนใจเรียน ทำอาหารฟรี สถาบัน The V School เป็นสถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแต้ๆนะครับ กรุณาพิมพ์ส่ง 415 5556 40 ท่านแรกที่พิมพ์ส่งเข้ามาที่ The V School นี้ จะได้เรียนฟรีรีบพิมพ์ส่งด่วนเลยนะครับแหมวันนี้คงหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่อีกทีอาทิตย์หน้านะครับ ดูสิว่าเราจะแหวกแนวไปที่ไหนอีกนะครับ ในช่วงกินแหลกแหวกแนวสไตล์เชฟวอลเตอร์
สนับสนุนโดย ปูอัด Kani แฟมิลี่ต้นตำรับแท้ๆ ให้ วาซาบิสด วาซาบิแท้ต้องวาซาบิโอเท่านั้น